แวะขอพรโชคลาภการงานการเงินกับตำนานถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 7 หลักค่ะทุกคน
ขอแม่ว่าเขามีหนี้มีสินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้แม่ช่วยที แม่ก็ไปเข้าฝันให้เลข7ตัวสมัยก่อน
7 ตัวเลยค่ะ
ถูกรางวัลที่1ค่ะ มีรายการอยู่รายการหนึ่งมาเคยมาถ่ายทำมาเอากล้องเนี่ยไปเดินถ่ายตรงกุมารโดยที่ไม่ขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคำพูดว่าทำอะไรกัน
อุ้ย
ใช่แล้วก็
แบบเป็นเสียงแบบนี้ออกมาเลยเหรอคะ
ใช่เขาก็บอกว่าก็ถ่ายทำไงไม่เห็นเหรอ มึงพูดอะไรพูดอย่างเงี้ยนะบอกยังไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วใครพูดล่ะก็สองคนนั้นพูดไง
ค่ะวันนี้เลไลได้อยู่แล้วเดี๋ยววันนี้ขอแบบโชคใหญ่ๆหมานๆปังๆไปให้ทุกคนเลยค่ะ เลขแรกอุ้ยตื่นเต้นอะ เลขอะไรก่อน